กันในห้างแบบนี้ย่อมจะมีปัญหากับจำนวนผู้คนอันมากมาดขายชั้นไหนพี่ข <ups, S 1> ายน <Post reach. S 3> <Huh? S 1> ะคะฮะบิงซูทาร์ตพิรามิดสูงหรือว่าสตรอเบอรี่ทีรามิสุหรือว่าจะเอากรีนชีสสตรอเบอรี่บิงซูวิยลช็อกโกแลตบิงซู ไม่มีมีแต่ปัญหาเรื่องความหิวของนางเอกล้วนๆเลยอะค่ะคนผู้ชมกินทิมอะไรดีป่ะว้าวคนผู้ชมค่ะหลังจากที่ผู้กำกับเห็นว่าการถ่ายทำที่โซนอาหารน,านั้นโโปปปปอิงซูอ่าจจะทำให้นักแสดงเสียสมาธิผู้กำกับ จึงได้ตัดสินใจย้ายกองมาถ่ายทำที่ชั้นเครื่องเล่นแทล เจปะจระเขใช่ไหมคะเนเอเอ๊ะเอะกตงไมยโยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงคุณผู้ชมค่ะแม้จะมีเครื่องเล่นมากมายแต่การจะเลือกเล่นแต่ละอย่างนั้นก็จะต้องดูเหมาะสมกับภาพลักษณ์ของนางเอกด้วยดังนั้นคิมเบอร์รจึงเลือกเล่นเฉพาะเกมที่เหมาะสมกับความเป็นนางเอกเท่านั้น ถ้าคุณพระช่วยซึ่งก็คือเกมซิงมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะเออเออแต่ละท่าอืมคิมค่ะรบกวนให้เกียรติคำว่านางเอกด้วยค่ะคุณเนาะอ้อออออแงงแงแงๆๆอยากชวนเธอไปแงแงกอเดี๋ยวเราให้แงแง อเ,อเป็คุณผู้ชมค่ะยังไงก็แล้วแต่ในส่วนของการที่ได้มาถ่ายทําที่ห้างนั้นก็ทําให้สภาพความเป็นอยู่และอากาศในกองวันนี้เต็มไปด้วยความเย็นสบายบวกกับฉากที่ถ่ายทําก็ล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานจึงทําให้นักแสดงทุกคนอารมณ์ดีและไม่มีเสียงบนให้ได้ยินเลย One.